เผยภาพเรนเดอร์ Moto G Stylus สองพันยี่สิบสอง จัดเต็มจอใหญ่ หกจุดแปด นิ้ว รองรับปากกา กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาแจกนะครับ สำหรับคนที่ช็อปผ่านแอปเท่านั้นนะครับ สนใจอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Motorola กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่รองรับการใช้งานร่วมกับปากกา stylus อย่าง Moto G Stylus ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ของ Moto G Stylus สองพันยี่สิบสอง เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน Moto G Stylus มีหน้าจอแสดงผลแบบเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดแปด นิ้ว เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon สี่แปดศูนย์ Plus ห้า จี ให้แรมมาที่ หก กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่มีเทคโนโลยี Quad Pixel ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่า Moto G Stylus สองพันยี่สิบสอง จะเปิดตัวช่วงไหน และจะมีราคาที่เท่าไหร่นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ